สวัสดีครับ ใครนะครับ กำลังหาที่เกรด A นะครับ วิวทะเลสวยๆนะครับ ลองชมแปลงนี้ดูครับ สุดๆจริงๆนะครับ ที่เนี่ย จะมองเห็นทะเลสวยมากนะครับ เห็นเกาะนะครับ เกาะที่เห็นเนี่ย จะเป็นเกาะรังนกนะครับ ป่าชายเลนเนี่ย เป็นแนวยาวตลอดทั้งแนวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีคลองออกสู่ทะเลนะครับ สวยไหมครับ ที่แบบนี้นี่ต้องบอกว่า วิวพันล้านนะครับ ที่ในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับ ยามเกษียณนะครับ ตื่นเช้ามาได้เห็นวิวแบบนี้นะครับ สดๆนะครับ ถนนคอนกรีต ตัดกลางที่เลยครับ เป็นแนวยาวนะครับ แบ่ง ที่ดินเป็นซ้ายขวานะครับ คือท่านไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ คอนกรีตอย่างดีนะครับ นี่ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยเลยนะครับ ตัดผ่านกลางที่ของท่าน ซื้อที่แปลงนี้นะครับ บอกเลยนะครับ กับวิวแบบนี้ แต่ราคาเนี่ย เท่ากับที่สวนธรรมดาเลยนะครับ ปาล์มเนี่ย ตอนนี้เริ่มปลูกแล้วนะครับ ปาล์ม ปีที่สามก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ พื้นที่ สิบเจ็ดไร่กว่าเนี่ย เดือนหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ ห้าหมื่น บาทนะครับ นี่คิดราคาเฉลี่ยทั้งปีปีละ ห้า บาทนะครับ ต่อกิโลนะ ต้องมาชมครับ ที่แปลงนี้ วิวสวยมากๆนะครับ ท่านต้องมาเห็นก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ที่ดีๆนะครับ มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ผมบอกเลยตอนนี้ที่แปลงนี้น่าจะเป็น เกรด A เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ที่ผมบอกขายอยู่นะครับ สิบเจ็ดไร่ครึ่งเนี่ย กับราคาแบบนี้เนี่ย หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ มาชมกันนะครับ เราอยู่กันที่ บ้านท่าข้ามควายนะครับ ตำบลนาทอน อำเภอทุ่งหว้านะครับ โทรมานะครับ ศูนย์ แปด สี่ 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 แปด ห้า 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 ศูนย์ นะครับ ราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แปลงนี้เป็นนสสามกนะครับ พร้อมโอนนะครับ ติดต่อมานะครับ